สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มัน
ับ เมามันคันปาก
เต๋าทีพูครับ
โอมเอกภพนะครับ
สิบห้านาทีเอ้ยไม่ใช่สิบห้านาฬิกาตรงนั้นเวลาเก่าเนอะเออนี่เพิ่งกลับมาจากหาดใหญ่นะเนี่ย
เออ ไปไหนมาคุณแม่
ไปธุระ
ไปทำไมธุระอะไร
ไปธุระไปธุระ ไปธุระที่ที่หาดใหญ่มา
เห็นแฟนคลับบอกแม่โดนรวบ
รวบอะไรล่ะไม่มีอะไรขับรถไป
<laughs>
ขับรถไปเนี่ยกลับมาทั้งเนี่ยไปเนี่ยยังใส่ชุดเดิมอยู่เลยเนี่ย
เออ
รีบไปรีบกลับเนี่ยเออเห็นว่าโอมเป็นโควิดใช่ไหม
อ่า ไม่ได้เป็นไปตรวจมาเฉ
ไม่ได้เป็นใช่ไหม เป็นอะไรอ่ะเป็นตุ๊ด
ยๆ เป็นโควิดยังไม่เป็นไปตรวจมาแค่ไม่
เออ เป็นเอดส์นะคะ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมช่วงแรกช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยนี่อาร์เมอร์เอกเลยคุณผู้ชมนะพ่นฉีดเอาไว้นะฮะตัวน้ำยาจะฆ่าเชื้อกำจัดเชื้อแล้วก็ปกป้องคุณให้ห่างไกลจากเชื้อโรคนะฮะโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆด้วยเช่นเดียวกันเป็นสูตรนาโนน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้สามสิบวันหลายคนบอกว่าอ้าวพี่หนูก็มีแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
ครับ อืม
ใช้ได้ค่ะแต่พ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้สิบห้านาทีเท่านั้นนะฮะแต่ตัวนี้อยู่ได้สามสิบวันนะฮะแล้วก็เช็ดเบาๆออกทิ้งไว้ห้าวิแล้วเช็ดออกเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ลิฟต์ห้องน้ำสาธารณะรถสาธารณะหรือว่าในรถของคุณเองเนี่ยพ่นเอาไว้เพื่อความสะอาดหรือใครที่ก็ไม่มั่นใจว่าคนที่เข้ามาเมื่อกี้เป็นโควิดหรือเปล่าพ่นไว้เลยนะฮะแล้วก็เช็ดออกคุณผู้ชมนะฮะเชื้อต่างๆจะไม่ก้ำกายคุณวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้กับ อาร์ เอ คุณผู้ชมครับซื้อขนาด หกสิบมิลลิลิตร หนึ่งขวดนะฮะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนนะครับขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับซื้อหนึ่งขวดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ไม่ซื้อเดียวๆไม่เป็นไร
ฮะ
เรามีจัดโปรโมชั่นให้กับโปรเทใจคืนสุขนะครับซื้อ อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร สามขวดครับราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทและชุดนี้ครับเราจะแถมแท่ง refill ฟรีๆไปอีกสามแท่งเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งครับซื้อ อาร์ เอ ครับขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามขวดเนี่ยปกติราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเราไม่ขายนะฮะ
ค่ะ
เราให้ราคาพิเศษเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับและชุดนี้เราก็จะแถมแท่ง refill ไปสามแท่งและยังไม่พอครับแถม อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร ไปอีกสองขวดฟรีๆเลยนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับ อาร์ เอ ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันฮะ
เริ่มต้นนะครับคุณบีน้ำทิพย์เคลื่อนไหวหลังไฮโซฟลุ๊คเนี่ยแจงความสัมพันธ์ของตัวเองนะฮะก็เป็นประเด็นร้อนที่สะเทือนวงการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะฮะสำหรับ
ไม่ได้ตามเลยอ่ะ
ข่าวเมาส์แซบนางเอกดังแย่งสามีชาวบ้านนะฮะก่อนที่
คนตกลงไปหวยไปออกที่วีน้ำทิพย์เหรอ
ก็มาเออเป็นออกที่บีน้ำทิพย์
อ๋อที่เขาบอกเป็นละคร
ใครบอก
ที่วีทีวีพูตกลงเป็นบีน้ำทิพย์แล้วไงต่อ
เออ ก็คือเรื่องราวมันไปต่อออกที่บีน้ำทิพย์แล้วก็คือนางเอกสาวบีน้ำทิพย์เองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปแล้วว่าทางด้านของไฮโซฟลุ๊คเนี่ยนะครับก็ออกมาชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะฮะ
ฮะ ฮะ
ก็เป็นการถูกโยงไปอย่างจางๆนั่นแหละเอาง่ายคือหวยออกที่บีน้ำทิพย์เลย
ฮะ
หลังมีคนจับผิดภาพนะฮะสาวบีเนี่ยควงหนุ่มปริศนาไปเที่ยวทะเล ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็คือไฮโซฟลุ๊คนั่นเองครับที่มีภรรยาและก็ลูกอยู่แล้ว
ไฮโซฟุก
จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลอย่างสนั่นอยู่ในตอนนี้ครับ กระทั่งออกมาบอกว่าคุณฟลุ๊คชี้แจงว่าตนเลิกลากับภรรยาเก่าเรียบร้อยแล้วนะฮะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ฮะ ฮะ
แต่ก็ต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่พ่อและก็แม่ ต้องรับผิดชอบเรื่องลูกนั่นเองนะครับ
อ๋อ ฮะ
ซึ่งทั้งสองก็ตกลงกันว่าถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยก็ควรแยกกันอยู่
อืม
มีการเซ็นสัญญาว่าใครเนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่การหย่า เพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
อ่า
ไม่ได้จัดงานแต่งงานเป็นการถ่ายภาพภายในครอบครัวเท่านั้น
ฮะ ฮะ
ส่วนสาวบีเอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โดนเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องกับเรื่องนี้ด้วย
ฮะ
และเริ่มคุยศึกษาดูใจกันในช่วงของเดือนเมษายน
ที่ผ่านมา
อ่า หลังจากได้เลิกลากับคนเก่าไป
ฮะ
นะ เลิกลาเรียบร้อยแล้วกับภรรยาคนเก่าเนี่ย
ฮะ
ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นความจริงครับ มีไทม์ไลน์ที่แน่ชัดด้วยเพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะออกมาโต้เนี่ย
ฮะ อืม
แก้ตัวหรือเปล่า
อ่า
ปกปิดข้อมูลหรือเปล่า
ฮะ
หรือว่าบิดเบือนกับความเป็นจริงที่ชาวเน็ตกำลังขุดอยู่หรือไม่
ฮะ
ก็เลยชี้แจงทิ้งท้ายแบบนี้ว่า
ฮะ
พร้อมที่จะชี้แจงไทม์ไลน์ทั้งหมด มีหลักธงหลักฐาน
โอ้ยเหนื่อย
แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้ความจริงด้วย
ฮะ ฮะ
ว่าความจริงเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ในโพสต์นั้นเนี่ยสาวบีก็มากดถูกใจด้วยนะครับ
ฮะ
ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยนะครับ อีกคนนี้ก็คือสาวบีเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเป็นครั้งแรกในอินสตาแกรมส่วนตัวครับ
ค่ะ
หลังฝ่ายชายออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น
ฮะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์ ไอ จี Story แล้วก็รีพายภาพมาม่านะครับ ที่มีข้อความชี้แจงว่าช่วงนี้ดราม่าแล้วก็บอกว่าเอ้ยมาม่าเยอะนะฮะ
ฮะ
แล้วก็นี้ก็ก่อนฝากร้านขายขนมของตัวเองนั่นเองนี่เป็นภาพนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
อื
ที่แรกมีอักษรย่อใช่ไหม
ม ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมอืมนะฮะ
อ่า ตอนแรกมันมีใบก็ที่แม่บอกไงที่องค์กำลังจะใบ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 แล้วแม่บอกไม่ต้องใบแม่บอกว่ามันเป็นข่าวเต้า
เออ เออ เออก็
เออ
ก็สรุปเขาไม่ได้เขาเลิกกับเมียเขาตั้งนานแล้วนี่เออแล้วเขาไม่ได้ไปแย่งผัวตามที่เขียนนักข่าวเขียนนี่
เออ เออ
ที่บอกว่าเขาเมียเขาท้องแล้วเขาไปแย่งผัวใช่ไหมแล้วก็
ไอ้ท้องมันท้องจริงมีลูกจริง
ไม่แต่ว่าเขาตอนที่เขียนเนี่ยเขาบอกว่าผู้นะผู้หญิงคนนี้
เออก็เป็นการพาดหัวข่าว
ก็คือเขียนเวอร์ใส่ชูรส
เออ เออ
ใส่รสดีใส่คนอใส่พริกใส่ผัก
เออ เออ
ใส่ไข
ค่รับ
สุดท้ายก็เป็นข่าวเต้ามันก็เป็นข่าวเต้าครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ครับ
เนื้อจริงมีมูลแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือข่าวที่ใส่ชูรสหมดเลย
แต่ว่าผลไม่ค่อยดีไปทางบีน้ำทิพย์นะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยผู้ชายเลิกกับเมียแล้ว
อืม
ถ้าเขาเลิกกับเมียแล้วแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็เขายังรับผิดชอบลูกแกยุคสมัยนี้ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ผู้ชายมีตำหนิหมายความว่าผู้ชายมีลูกมีเมียแล้วเลิกกับเมียมีลูกแล้วก็ไปมีเมียใหม่เยอะค่ะแก
ครับ เออ
ผู้หญิงเป็นแม่ม่ายมีลูกกี่คนกี่คนเขาก็เลิกกับผัวแล้วก็ ไปมีสามีใหม่เป็นเด็กก็เยอะแยะค่ะ
อืมแต่ที่ประเด็น
โลกโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วค่ะ
ประเด็นอยู่ที่ว่าสาวบีเนี่ยก็คือเป็นเป็นคนดังด้วยไงแล้วคราวนี้พอ
ไม่เกี่ยวคนดังที่มีพฤติเขามีมีข่าวอย่างนี้มันก็มีเยอะ
อืม
แต่สุดท้ายก็ต้องมาฟังเขาแจ้งว่าเขาเลิกกันจริงหรือเปล่าถ้าเขาเลิกกันแล้วก็คือจบ
อืม
เออถ้าเขาเลิกกันแล้วเขารับผิดชอบลูกก็คือจบ
อืม
คนเราจะแหมเลิกกับคนเก่าแล้วไม่ให้มีเมียไปตลอดชีวิตได้ยังไงล่ะใช่ไหมโอมยังทำได้เลย
เออ ทำอะไร
ก็มีแฟนไปเรื่อยๆโอมมีแฟนเยอะนะพี่เต๋ารู้
อะไรไม่เรื่อยหรอกเนี่ยไอ้อีกแหละ เออ
มีคนเล่าพี่เต๋าฟัง
<laughs> ใครกัน
มีคนเล่า
เราว่า
ในตึกนี่แหละเขาบอกว่าโอมก็แฟนเยอะ
แฟนคลับ
ตอนเช้าก็คนหนึ่งตอนเที่ยงก็คนหนึ่ง
เออ
ตอนเย็นก็คนที่บ้าน
เออ
กลับไปที่สุพรรณก็อีกสามสี่คน
โอ้
เด็กหน้าปากซอยยังไม่เว้น
ย โอ้โหเต้าข่าวเก่ง
สาบานไหม
เต้าข่าว
สาบาน
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับเยอะนะเออไปดูเลยครับนี่ครับคนนี้การวิภากรมา
อ่ะข่าวต่อไปค่ะ โอ้ย
<laughs> หายไปนาน
คุณนายยังอยู่เหรอ
เยอะใกล้ๆกลับไปไหนอะ
ยังอยู่ใช่ไหมพี่การแล้วไงต่อครับพี่การคะ
ยังอยู่ ช่วงนี้ท่านเงียบๆหน่อยก็เลยเอามาโพสต์ระบายกันซะหน่อยไง
ระบายว่า
เจอพิษโควิดเล่นงานไง
ค่ะ
คอนเสิร์ตโดนยกเลิกหมดเลยฮะหลังจากที่โควิดแล้วลอกสามมาปุ๊บคุณกายก็บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพิษโควิดมันแรงเหลือเกินเล่นงานเพราะว่าถูกยกเลิกคอนเสิร์ตถึงห้างานด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งยังถูกโยงเรื่องของการโกงเงินด้วย
ห้า
ศูนย์รายได้ที่ต้องทำมาหากินแล้วก็ต้องนำรายได้ที่มาแก้ปัญหาต่างๆภายในบ้านเนี่ยโดยเจ้าตัวก็บอกว่าภาพที่เห็นก็คืออาชีพที่รักและก็สร้างความสุขนะฮะ
ห้า ห้า
ความภาคภูมิใจ
ห้า
เป็นอาชีพหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยมันสูญสิ้นไปแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่โควิดรับสองรับสามมาเนี่ยเรามีงานแค่ห้าคอนเสิร์ต
ค่ะ ห้า
ไม่มีใครสนใจหรอกเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่เคยเรียกร้องอะไรอยู่แล้ว
ห้า
เพราะว่ามันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะณตอนนี้หน้าที่หลักคือหัวหน้าครอบครัวตกมาที่เราต้องรับผิดชอบทุกอย่างทุกคนจริงๆ
ค่ะ ห้า
หลายเดือนแล้วที่ไม่ได้ยิ้มแบบมีความสุขแค่ยิ้มไปงั้นแหละไม่อยากให้ครอบครัววิตกกังวล
ห้า อันนี้ข้อความหรือจดหมายคะ
หาเงิน อ่านข้อความ
อ๋อนึกว่าจดหมายแล้วไง
เป็นการโพสต์ระบาย
ระบาย
บอกความในใจ
จริงๆไม่เกินสามบรรทัดเนาะ
เออ
คุณนายไปกี่บรรทัดแล้วเนี่ย
เออ
แล้วไงต่อฮะ
แล้วก็บอกว่าหาเงินทุกทางแหละเอาง่ายๆสรุปก็คือตอนนี้เหมือนหน้าที่ตัวเองน่าจะเป็นหน้าที่หลักๆที่ในการดูแลเพราะแต่ก่อนพี่เสกมีคอนเสิร์ตก็อาจจะมีเงินตรงนั้นมาช่วยเหลือ
อืม ค่ะ ค่ะ ฮะ ถูกต้อง
อ่าใช่ไหมพอพี่เสกไม่มีคอนเสิร์ตปุ๊บไม่มีงานปุ๊บเงินมันก็ไม่มีแต่รายจ่ายมันต้องจ่ายทุกเดือน
ฮะ ถูกต้องค่ะ
พี่การก็ต้องเหมือนว่าเป็นหน้าที่เหมือนเป็นอีกหนึ่งหัวแรงในการจัดการเรื่องเงินเรื่องทองในด้านนั่นแหละครับ
ค่ะนะคะ
อ่า
เออ
เนี่ยแหละปัญหาโดนกันหมดเลย
ถูกต้องค่ะนะคะเออทุกคนโดนเหมือนกับพิการขาไม่ต้องพิการเลยทุกคนที่ทำงานเกี่ยวกับบันเทิงโดยเฉพาะคนบันเทิงกลางคืน
หายไปนานเลยนะฮะ ครับ
โดนทุกตำแหน่งโดนทุกพื้นที่โดนทุกร้านนะฮะเป็นกำลังใจทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าต่อพารากอนไปอีกสองเดือนใช่ไหมฮะ
อืม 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 ครับใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยโควิดยังระบาดหนักอยู่นะฮะยังไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยเดี๋ยว
อืม
ลดมาเป็น สองพัน กว่าๆเดี๋ยวบางทีก็เพิ่มมาเป็น สามพัน กว่านะฮะบางที
ลดเพิ่มลดเพิ่มแบบนี้สลับกันไป
ลดเพิ่มลดเพิ่มไปไปมาๆคราวก่อนนู้นก็ไปเกือบหมื่นเลยใช่ไหม เก้าพันกว่านะฮะ
อ่าอ่าใช่ครับ
อ่ะเป็นกำลังใจกันต่อไป
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยตรงเขตบางกะปิเขาว่าเดี๋ยวจะมีคลัสเตอร์ใหญ่มา
ก็ตลาดปิดไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่เดี๋ยวจะมีมาแบบว่า
เออ
ติดกันเต็มเลยอะ
เขตบางกะปิ
กะปิกะปิกะปิโอ้โห
อ๋อบางกะปินะคะเออ
นะฮะถ้าเป็น
ดีนะไม่ได้เดินไม่ได้เคยเดินเขตนั้นเลย
อะไร
เพราะว่าเราเป็นเขตแถวแถวสีลมอืม
อ๋อสีลม
เออคิ้วสวยนะเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs>
สักมาเนาะเออ
สักที่ไหนล่ะนี่คิ้วธรรมชาติ
สาบาน สาบาน
ปิดเบรกไปคุณแม่
เอาปิดเบรกแล้วเหรอเอาเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนี่สักกี่มิตินะ
ปิดเบรกแล้วจบแล้ว อืม
หกมิติ
<laughs> เอาแว่นหล่น
อ๋อ แว่นตกดูแว่นแตกเลยโอ้
โอ้ยไม่เป็นไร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 
acting เยอะแว่นแตกเลย
ไม่เป็นไรต่อได้ต่อได้
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมนะกับสเปรย์กำจัดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคนะฮะป้องกันเชื้อไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราโดยผิวสัมผัสนะฮะนั่นก็คืออาร์เมอร์เอกนั่นเองคุณผู้ชมนะพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยมีฤทธิ์ได้อยู่ถึงสามสิบวันเลยทีเดียวนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นน้ำยาเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศไม่ได้ประกวนเองหลังบ้านนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ อืม
นำเข้ามาจากต่างประเทศวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะฮะซื้ออาเม่ขนาด หกสิบมิลลิลิตร หนึ่ง ขวดนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่ง ขวดครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นด้วยเป็นโปรเทใจคืนสุขครับซื้ออาเม่ขนาด หกสิบมิลลิลิตร สาม ขวดราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทและแถมแท่ง refill ฟรีๆไปอีก สาม แท่งนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งครับชุดอาเม่ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซื้อ สาม ขวดราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการแถมแท่ง refill ฟรีๆไปอีก สาม แท่งรวมถึงอาเม่ขนาด หกสิบมิลลิลิตร ไปอีก สอง ขวดฟรีๆเลยนะครับสนใจก็โทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ